ตอนนี้เราถึงที่ยี่หนิงซาแล้วนะคะ จะเป็นทะเลทรายนะเพื่อนๆ ด้านหลังมันก็จะเป็นพวกแคมป์แคมป์อ่ะ คือคืนนี้เราจะนอนกันตรงกลางทะเลทรายนะ เดี๋ยวพาไปดูห้อง นี่นะคะที่พักของเราวันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือห้องแคปซูลของเรากลางทะเลทรายนะคะ เฮ้ย เจ้าเจ้าเจ้าตอนนี้เราก็ถึงยี่หนิงซาแล้วก็เข้าห้องเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆมันจะเป็นลักษณะแบบแคปซูลนะ ที่นี่เขาก็จะมีน้ำให้สี่ขวดนะคะ แล้วก็มีเครื่อง เอ่อเขาเรียกว่าเครื่องฟอกอากาศเนาะเพิ่มความชื้นอะเออ มันอาจจะอากาศแห้ง แล้วก็ที่เนี่ยจะเปิดซันรูฟได้นะ เอาไว้นอนดูดาวตอนกลางคืน แต่ตอนนี้คือแดดแรงมาก เดี๋ยวเราปิดก่อน ห้องมันจะได้เย็นๆ แล้วก็ในห้องเขาจะมี ในห้องเขาจะมีที่ส่องดูดาวให้ด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวคืนนี้เรามาส่องดูกัน เลิศอะเออ หัวเว่ยเปล่าเอาไม่ใช่ แล้วก็ระเบียงนะเปิดได้ นี่พี่แนนคนสวย Happy Deluxe Tour <laughs> เรานอนเรานอนกับพี่แนนคนสวยนะคะ อ่า แล้วก็ด้านนี้เนี่ย มันก็จะมีพวกโซนส่วนกลางเนี่ย จะมีสระว่ายน้ำเล่นน้ำต่อมแต่มได้ตรงนู้น นู่น เดี๋ยวไว้พาไปชมนะ อ่า แล้วก็ของเล่นเด็กน้อยนะคะ เดี๋ยวประมาณสักเอ่อยี่สิบนาทีเนี่ยจะพาเพื่อนไปดูพวกกิจกรรมขี่อูฐ ในทัวร์เนี้ยจะรวมกับค่าขี่อูฐเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดใครจะซื้อ option เพิ่มนะ พวกไปเล่นขับโกคาร์ทหรือว่าไปเล่นสไลเดอร์กลางแจ้งซิปลง zipline เนี่ย ก็ซื้อ option เพิ่มหน้างานได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆขาไปะลุยกันต่อ ตอนนี้ ลืมเอาเสื้อแขนยาวมาไม่แน่เลย เดี๋ยวเราจะขี่อูฐกลางทะเลทรายค่ะเพื่อนๆไป นะคะสิบนาทีสู้ๆอือหือน้องอูฐก็คือเรียงแถวไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือขี่อูฐกันนะคะ กลางทะเลทรายแบบนี้ ร้อนนะคะเพื่อนๆ ลืมเอาเสื้อแขนยาวมาด้วย แต่ว่าเขาจะมีรองเท้าสีส้มให้เราอะไว้ใส่พวกกันทรายอู้อู้อู้เนี่ย สวยงามประเทศจีนนี่คือมีทุกอย่างนะ ธรรมชาติทะเลทราย ทะเลสาบหิมงหิมะอะไรมีครบเครื่องค่ะ อือหือ อันนี้จะเป็นลานขี่อูฐนะคะ แล้วก็ที่ออฟโรดนะ ส่วนนี้ก็จะเด็กน้อยเขาจะมาเล่นพวกลากเลื่อนกันน่ะ อ่า อันนี้นะคะ ขี่ อะไรบางอย่าง เขาเรียกว่ารถ อันนี้เขาเรียกว่ารถ เอ ที วี นะคะ จะให้ทางคนจีนเขาขับก็ได้ แต่คนจีนต้องขับแหละ เราคงขับเองไม่ได้นะ ตะลุยทะเลทรายสักขนาดนี้
ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ เกิดแบบพายุทะเลทรายค่ะ ฝนตกแล้วก็ลมแรงมาก แล้วคือมันม้วนแบบทรายขึ้นมาเลยอะ เออดูดิ ดิฉันก็ตกใจมากเลยนะ แล้วบ้านมันก็สั่นๆไง มันเป็นบ้านแบบว่าเนี่ย camper อะ เออ เนี่ย ดูสิลมแรงมาก ถ้าเปิดกระจกไปนี่คือทรายเต็มห้องนะคะ เข้าห้องเลยนะ เนี่ยดูต้นไม้ดิ อือหือ ตายละ เนี่ยเพื่อนๆดู วันนี้คงไม่ได้ดูดาวหรอกอันเนี้ย ต้องตั้งเป็นที่แขวนผ้าละ อืม อือหือ พระอาทิตย์กำลังจะตก หลังจากที่เมื่อกี้พายุถล่มนะจ๊ะ เนี่ยทุ่มกว่านะ ดูดิ แดดมาแล้วเมื่อกี้พายุถล่ม แล้วก็มีเรนโบว์สายรุ้งค่ะ อือนี่ พระอาทิตย์จะลาลับ เธอตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่านะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลาลับ ใครไปเล่นกิจกรรมช่วงนี้คือโอเคเลยดีงามมาก อืม เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันต่อค่ะ อันนี้ตึกนี้สีส้มๆ ก็จะเป็นตึกแบบว่าซื้อตั๋วกิจกรรม แล้วก็มีห้องอาหาร โอเค
โปรแกรมมองโกเลียในเนี่ยมีหลายโปรแกรมนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะนอนกลางทะเลทรายแบบปูเนี่ยต้องโปรแกรมนี้เลย เดี๋ยวปูแนะนำให้ค่ะ ตามรอยปูมาได้เลย แล้วก็จองกับปูด้วยนะ
愿诸位贵客，宣布星河祥瑞，心荡天地吉光。
บรรยากาศยามค่ำคืน สระว่ายน้ำใครจะเล่นได้ ทรายปลิวลงหมดน่ะ อันนี้ค่ะบรรยากาศยามค่ำคืนนะ โอ้ยชอบมากเลยลมเย็นมาก ลมหนาวเลยแหละ
Good morning ค่ะ เช้าวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะ พระอาทิตย์ก็ทำงานแบบเต็มกำลังรูปแบบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะเพื่อนๆ ที่นี่ก็คือบรรยากาศดีมากชอบประทับใจ มันก็จะมีลักษณะแบบบ้านแคปซูล แล้วก็ของบ้านปูเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยไอ้สีน้ำตาลเนี่ย อู้ เนี่ยนี่คืออาหารเช้านะคะ เนี่ยก็บรรยากาศแบบเนี้ยกลางทะเลทราย อุ้ยมีทัดไข่อีกแล้ว
กาแฟอยู่ตรงนี้แต่ของหนูมี น้ำร้อนอยู่นี่
อ๋อ นี่ปังโก มีไข่ มีแบบซุป
ทริปนี้ปูประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็มาสำรวจเส้นทางให้กับลูกค้า เพราะว่าเราเปิดเส้นทางใหม่นอนกลางทะเลทรายบินตรงลงออดอสนะคะ เราเรียกกันว่าโปรแกรมมองโกเลียใน ก็จะติดกับชายแดนของประเทศมองโกนั่นแหละ ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเขตปกครองตนเอง ซึ่งอยู่ในอาณาเขตของประเทศจีน สวยได้ขี่อูฐนอนกลางทะเลทรายครบจบ